นี่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาชมการผมดักกุ้งที่บ่อน้ำสระน้ำที่นาผมเอง <laughs> บอกไทยได้เหมือน <laughs> อ้าวลูกว่า สวัสดีพี่น้องนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผักบุ้งพี่น้อง นี่พี่น้องผมดักกุ้งไว้ ดักไว้ในสระเจ้าของเอง คันแม่นเมียผมว่ากะ
ตะแก้ว
เมียผมว่าผมมันหากินใต้คาง เอาหากินหม่องใดมันง่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ในสระเจ้าของนะมันง่ายดี
กินปลา
นี่แหละผมเอาขวดเป็นสัญลักษณ์ไว้นะพี่น้อง ผมดักกุ้ง อ๋อ ทำการลงแล้วพี่น้องบาน อ่ะ ลูกถือไว้ให้พ่อแน่ เดี๋ยวพ่อสิเป็นผู้ไปเอาขึ้นมา อยู่ในสระเฮานี่ล่ะ
ได้
เอาลูกไปนั่งอยู่หั่นไป
นั่งอยู่ไส
อยู่หลักอะ อยู่ใกล้ๆบัว
มา น้ำตกน้ำ
เออ บ่ตกหรอก นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาหากินง่ายๆ หากินแบบบ้านๆ กินกุ้งกินปลาพี่น้อง กินอิฐกินปูนบ่เป็นเด้พี่น้อง เอามาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน โอ้ย กินยามหนาว
แล้วแกเป็นขี้ต้ม เลย
ปูกระมี่
ปูกระปูได้
โอ้ ปูกระปูกระปู
ปูได้อยู่
โอ้ กุ้ง
กุ้งกระปู
โอ้ เดี๋ยว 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 เอามา เอามา
กระปูมันมากิน
เบิ่งแน่พี่น้อง
ได้กับปลา ได้กับปู ว้าว
พี่น้อง กุ้งพี่น้อง ว้าว
มีปูน้ำมันเขามากิน
มีปูน้ำอยู่ในอันสระผมนี่มันปะมันหลายเนาะ เดี๋ยวเอานี้ก่อน
มีปูน้ำ ทำไมมันออกมาดูในน้ำ ดู
โอ้ย
กับปู
อ่ะ จับไว้ลูก จับไว้
จับไว้
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิถือกล้อง
กล้อง
เนี่ย ยับไปพุ่น ยับไปพุ่น
ได้กับปู มันบ่กิน
มา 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 บาดเลย เอาวางลง โอ้
ว้าว
เอามาใกล้ๆเร็ว
เอาไปใกล้ กับปูน้ำ มันบ่ออก
เออ เดี๋ยวมันออก นี่พี่น้อง อันเนี้ยเลย เดี๋ยวออก มันสิไปใส่
แม่มา อย่ามากัดของตาแก้ว
จับไว้ลูก จับนี่ไว้ ไปใส่ละตัวกุ้ง โอ้ย ไปใส่ลูกตัวหนึ่ง นี่เฮียใส่ละ
ดูดิ มันดูดออก
เห็น
ตักต่อไปมีกะปูอุ้ย
โอเค เว้าบ่รู้เรื่อง นี่พี่น้อง
กะปูน้ำ ใส่กุ้งใส่กะปูกามได้ พี่จะกินกับ
ได้แล้ว ปลามันจะเก็บออก
อ๋อ มันได้
ถือไว้
ไป
ไป เบิ่งตัวสองบาทนี่
ตัวสอง
ปลากุ้ง
ฮ่าฮ่า ปูตาแก้วบ่ได้ปู มันเป็นปูน้ำ
นี่พี่น้อง เดี๋ยวพบปนพอแจ่วกุ้ง
ปูตัวเอาตัวเอาเกิด
เออ พอปนพอแจ่วแล้วพี่น้อง บ้านนี้ผมก็สิได้ มันมีสองอันพี่น้อง นี่แนวดักกุ้งสองอัน นี่หม่องหากินในสาเจ้าของไงพี่น้อง นี่ หนองสาธารณะก็มีอยู่ แต่ว่าสิช่วงนี้หากินอยู่นี่ก่อน บัดถ้าบ่มีธุระไปทางเฮ็ดอันเฮ็ดนี่ก็สิจั่งสิหากินอยู่ทางหนองสาธารณะ งวดนี้กินในหนองเจ้าของ ทดลองเบิ่งนะพี่น้อง สั่งมาสองอัน สองอันก็ถึงอันละ 40 กว่าบาทหนึ่งดอก ไปกินก้อยกุ้งนำกันได้บาดนี่ จักหน่อยนี่ เช้านี้ก้อยกุ้ง หากุ้งมาแล้วก้อยเลยพี่น้องบาดนี่ นี่ อันนี้ผัก ผักหยังก่อนเฮือนนี่ ผักหอมป้อม เครื่องปรุงมาเลยนี่ แล้วก็บักกอก บักกอกใส่หัว แล้วก็ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำที่เขาขายในตลาดน่ะ แล้วก็ผงนัว แล้วก็พริกผง พี่น้องเบิ่งบาดนี่ เบิ่งฝีมือแม่บ้าน แต่แซ่บแท้ โอ้ย มาหลาย อันนี้คือน้ำปลาร้าลงก่อน ปลาร้าที่เขาขายตามตลาดพี่น้อง อันนี้ก็แป้งนัว แป้งนัวแล้วก็ หลังจากนั้นน่ะพริกขั่วพี่น้อง ก็ <laughs> บอกว่าคนละอย่าง อันนี้บักกอก เออ เอาเม็ด แต่ว่าเปลือกมันจะใส่เลย ข่อยกิน โอ้โห มาพี่น้อง แซ่บๆ ก้อยกุ้งนำกันบัด แซ่บ